สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ ช่องของเรานะคะแบ่งเป็น สาม part เหมือนเดิมเลยนะคะ part แรกนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ ในฝั่งของคนมีคู่กันก่อนเลยค่ะ กิฟรู้สึกว่าพลังงานมันเต็มไปด้วยของความทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของเรา สองสาม คนเนี้ยชาวราศีพิจิกนะคะ คืออาจจะไม่รู้ว่าเตือนเตือนทันหรือเปล่า แต่ว่าเด่นมากนะคะ คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่สบายใจ แล้วก็คุณไม่ได้ไว้วางใจนะคะ ในตัวคุณเองหรือในตัวของคู่ของคุณเลย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ มีในเรื่องของการที่อยากจะเดินออกหรือว่าหายไป ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่ทนแล้ว แล้วก็ ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด หรือว่าความรู้สึกที่ โดนทิ่มแทง มันยังอยู่กับคุณอยู่ตลอดนะคะ พิจิก พิจิก มีน แล้วก็เมถุนนะคะ เป็นสามราศีที่ขึ้นชื่อว่าในเรื่องของการอาภัพรักนะคะ และในเดือนธันวาคมนี้กิฟรู้สึกว่าคุณ มีเซนส์หรือว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่สู้ดี สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นมาแล้ว และทำให้คุณเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยกันทั้งคู่มาแล้วด้วยนะคะ ทุกๆอย่างคุณไม่ได้ปล่อย ให้มันหายไป คุณยังคงคีปความสัมพันธ์นี้ไว้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณก็ยังรักมาก ยังห่วงมาก แล้วก็ยังรู้สึกเหมือนมันยังยอมไม่ได้ พิจิกกิฟรู้จักคุณดีนะคะ คุณจะเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อดทนจนต้อง มีคนมาขอให้คุณหยุดได้แล้วนะคะ คุณต้องตั้งสตินะ อย่ายอมให้อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ นำพาทำให้ชีวิตของคุณมันแย่ลง เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันจะมีทางออกไหม คุณทะเลาะเบาะแว้งกับเขาค่อนข้างรุนแรง ปัญหาเดิมๆเลยค่ะ ปัญหาเก่าๆที่แก้ไม่ได้เลย บางคู่บางท่านได้ดีลอยู่กับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรือได้ดีลกับชาวต่างชาติก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะหมายว่าความรักครั้งนี้คุณอยากให้เป็นรักครั้งสุดท้าย เป็นรักครั้งเดียว และเป็นรักที่อยากที่จะรักษาไว้ให้ได้นานที่สุด แต่ดูเหมือนมันไม่ใช่แบบที่คุณคิดเลยค่ะพิจิก คุณเจ็บปวดนะคะ คุณสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ ความสัมพันธ์มันแย่ลง เพราะหนึ่งคือ ตัวของคุณเอง สองคือ ความไม่ตั้งใจของใครบางคนที่เข้ามา สามก็คือตัวของเขาที่ยังไม่รู้จักคำว่าพอดีนะคะ ความรู้สึกของคุณในเดือนนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีพิจิก ว้าว เก้าดาบ กิฟว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนนี้เนาะ มีนกรกฎพิจิกเนี่ย กิฟอัดคลิปมาเนี่ย กิฟรู้สึกว่า เก้าดาบเยอะมาก เก้าดาบเป็นพลังงานของความวิตกกังวล ความคิดมาก ซึ่งกิฟรู้เลยว่าธาตุน้ำเป็นคนน้ำนิ่งไหลลึก คือเป็นคนคิดเยอะ คือบางทีเหมือนจะรับได้ทุกอย่าง แต่เอาจริงๆแล้วคือรับไม่ได้เลยนะ แต่คือการกระทำหรือการแสดงออกของคุณค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำให้คนรอบข้างต้องเจ็บปวดไปกับคุณด้วยนะคะ คุณ save แต่ใจคนอื่นอย่าลืม save ใจตัวเองนะคะ คุณหวังนะ คุณหวังว่าคนคนนี้นะคะ จะต้องเป็นคนที่กลับมาเคลียร์ใจ แล้วก็ยังเป็นความรักอีกหนึ่งครั้งที่คุณไม่อยากเสียไปเลยค่ะ คุณยอมทุกอย่างเลยค่ะ ยอมแม้กระทั่งเสียความเป็นตัวเองด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณว่าคนคนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับคุณมากๆ แล้วก็เป็นคนที่คุณอยากจะเจอเขาอยู่ในทุกๆเช้าเวลาที่คุณตื่น แล้วก็ยังเป็นคนคนเดียวกันที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่ดี แล้วก็รู้สึกทรมานที่มันอยู่ในอกขนาดเนี้ย มันเหมือนมันจะระเบิดอะ มันมีระเบิดเวลาของมันอยู่ คุณว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นนะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ และดูเหมือนจะสนใจคุณมากขึ้น และดูเหมือนจะเข้ามาเยียวยาอะไรบางอย่าง หรือว่าสัญญาอะไรบางอย่างกับคุณ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนสบายใจขึ้นด้วยนะ การ take action ของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วยนะคะ เห็นไหม <laughs> คุณยังเจ็บไม่สุด หรือว่าคุณยัง ยังสู้ยิบตาเลยนะ ความสัมพันธ์น่ะ คุณรู้สึกเหมือน เอาจริงๆนะคะ เดทเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะ การเคลียร์ใจ กิฟว่าคุณจะเคลียร์ใจกับเขานะคะ ชาวราศีพิจิก คุณอยากได้คนคนนี้มากเลยอ่ะ คุณไม่ โห นับถือเลยว่ะ ถ้าดูจากไพ่คือคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เลยค่ะ คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คุณเป็นคนที่ต้องการ คือมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของความเอาชนะนะ คุณแพ้เขาตั้งแต่แรกแล้วค่ะพิจิก คุณแค่อยากได้เขากลับคืนมา แล้วก็ไม่ว่าจะด้วยสถานะอะไร ความรู้สึกอะไรใดๆเนาะ คุณ คุณแม่งโคตรสุดเลย พยายามจริงๆ พยายามจนวินาทีสุดท้ายของความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ มีโอกาสในเรื่องของการห่างนะ เหมือนเราก็พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ยังไม่ได้เห็นการ take action ของเขา เดี๋ยวกิฟขอเปิดฝั่งเขาเลยแล้วกันเนาะ ใจร้อนเหมือนกัน <laughs> เลือดพิจิกมันร้อนนะ ความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเราขอเทียบเลย เพราะว่าพิจิกค่อนข้างเจอพลังงานที่รุนแรงเนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ควีนถือดาบค่ะ แปดถ้วย เห็นไหม แปดถ้วยเจอแปดถ้วย ถอยหลังเหมือนกันนะ คนเนี้ย คนนี้ก็ถอยหลังเหมือนกันนะ เขารู้สึกว่าคุณเสียใจ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจที่ทำให้คุณเสียใจ เขาเสียใจที่ทำให้คุณเสียความรู้สึก แล้วก็รู้สึก แย่อะ เออ ไพ่พลังงานมันแบบ เขาก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำ คำพูด การกระทำ มันส่งผลที่แย่มากๆสำหรับคุณนะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก อ่ะ หรืออาจจะตั้งใจก็ได้ แต่ว่าเขาไม่คิดว่าคุณจะรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเฟลขนาดนี้เนาะ เขาเสียใจอะ คิดว่าเขาเสียใจว่าที่คุณเป็นแบบนี้ก็เพราะเขา ความร่าเริง ความสดใสในตัวคุณมันหายไปหรือเปล่า ปกติพิจิกนี่จ้อนะ พิจิกนี่จ้อนะ ถ้าเริ่มนิ่งนี่เริ่มน่ากลัวนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะคะ อืม ความรู้สึกของเขาไปแล้ว การ take action มาดูดิเป็นยังไงบ้าง เขาจะสำนึกผิดบ้างไหมเนี่ย <laughs> มันมีเรื่องที่ผิดกันอยู่นะคะ ซึ่งแต่ละคนผิด ผิดในแต่ละ แต่ละคนไม่เหมือนกัน สามดาบ อ่า มีในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนชัดเจนนะ เขาก็ยังเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครไม่ได้ แต่เขาก็จะพยายามเปลี่ยนไปทีละนิดเนาะ Emperor บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีเมษและคณะเมษนะคะ The Fool อ่ะโอเค โหยหาการเริ่มต้นใหม่ เขาจะเป็นคนใหม่ เป็นคนดีกับคุณมากขึ้น เป็นคนที่พยายามเข้าใจทุกๆอย่างนะคะ แต่เขาก็ละทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะ The Emperor มันหมายถึงแบบ กิฟว่าเขาก็ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงอะ จะอธิบายยังไงดีอะ เขาทิฐิสูง ความทะเย ความทะเยอทะยาน ความรู้สึกที่เหมือนแบบ ยอมไม่ค่อยได้ก็ยังอยู่ แต่ถามว่าลดลงมาไหม ก็ลดลงมาเพื่อคุณนะคะ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปหรอก แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ทรมานคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบไม่ดี รู้สึกแย่ สิบไม้เท้าหมายถึงพลังงานของความเหนื่อยนะคะ บางทีเขาก็เหนื่อยเหมือนกันที่ตัวเขาเองเป็นแบบนี้นะคะ อืม ไม่ดีเลยอะพิจิกเดือนธันวาคมนี้พลังงานไพ่ลบหมดเลยนะคะ ถามว่าเลิกกันไหมโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะ แต่ถามว่าเขาจะเอ่ยเองไหมคงไม่ใช่นะคะ เขาน่าจะตีเนียนแบบนิ่งๆไปเนาะ กิฟคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เอาคำอยากบอกอะไรคุณคะ ชาวราศีพิจิก เก้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ Temperance ค่ะ ใจดีสู้เสือน่าดูนะ ใครบางคนในที่นี้หรืออาจเป็นตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะยึดมั่นแล้วก็มั่นคงกับคนคนนี้มากๆ ยังไงก็ไม่ยอมเสียไปเด็ดขาดค่ะ ไม่เป็นคุณก็เขาเนี่ยแหละค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็คงจะต้องยื้อกันแบบเงียบๆ ไม่ ไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น หรือบางทีคุณท้าพูดไปเลยว่าจะเอายังไง ความสัมพันธ์จะแบบ จะ จะ จะทิศทางไหนอะไรเงี้ย เขาก็เลือกที่จะเงียบ เพราะหนึ่งคือบางทีที่เขาไม่ตอบ เพราะเขาก็ยังอยากที่จะรักษาไว้ เขาก็อาจจะผิดในบางอย่าง แต่เขาก็ คิดเนาะ ได้คิดได้ไตร่ตรอง ได้มองตัวเองมากขึ้น ก็ยังรู้สึกอยู่ดีค่ะว่าคุณยังเป็นคนที่แบบ ยังมั่นคงเนาะ ยังไปด้วยกันกับเขาได้นะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ พิจิก คนมีคู่หนักมากๆนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ อดีตที่ผ่านมาเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณมาค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาเลย บางคนหลักปีเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณก็ได้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ก็ ความหวังมันเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณหวัง คุณหมายใจให้กับความรักครั้งนี้มากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคุณก็มันนานเกินไปอะ กิฟว่านะ กิฟว่ามันอยู่ในลูปของการที่จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์น่ะชี้ชะตาไปเลย ให้มันชัดไปเลยว่า เอ๊ะ มันจะยังไงดีอะ เขารู้สึกยังไง เราจะได้รู้สึกกับตัวเองได้ถูกต้องด้วยนะคะ มีการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ คุณพยายามที่จะสื่อสารนะคะ คุณพยายามที่บางทีเนาะ อาจจะท้อไปแล้วด้วยก็ได้นะคะ พยายามที่จะลืม พยายามที่ไม่อยากที่จะจดจำ แต่ว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่คุณยังคิดถึงตลอดเวลา ปล่อยวางไม่ได้เลยนะคะ ต่อให้ไม่เห็นกัน ไม่ได้แบบ อ๋อ มาเจอกันบ่อยๆ หรือว่าไม่ได้แบบสนิทกันขนาดนั้น แต่คุณก็ ไม่สามารถที่จะละทิ้งความชอบนี้ได้ หรือว่าความรู้สึกนี้ได้นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ ธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง แปดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้า โอเค หกดาบ ปลงเยอะเนาะ เดือนเนี้ย เดือนนี้เหมือนปลงเยอะเลยนะคะ สม่ำเสมอเหมือนเดิมค่ะ แต่คุณก็รู้สึกได้แหละว่าความรักครั้งนี้มันก็ยาก แต่คุณก็ยังไม่ลดละที่จะพยายามเนาะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาก็มีอะไรบางอย่างที่สำคัญเนาะ อาจจะ treat คุณไว้ลำดับที่ไม่ได้สำคัญมากสักเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าสมมติ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณอาจจะอยู่ในระดับที่สาม หรือว่าลำดับที่สี่ไปเลยนะคะ เขาอาจจะยังต้องการเวลานะ คิดว่า คุณก็เหมือนกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณก็น้อยใจอ่ะ คุณก็รู้สึกไม่สำคัญสำหรับเขาเท่าเท่าเท่าไหร่นะคะ พยายามที่จะปล่อยวางแล้วนะ คุณเริ่มปล่อยวางแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการ take action ของคุณจะเป็นไปแบบที่คุณคิดหรือเปล่านะ <coughs> สามเหรียญนะคะ Justice ค่ะ บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีตุล ลัคนาตุล คุณเจ็บปวดหัวใจนะ ชาวราศีพิจิก คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มัน มัน มัน มันมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็คุณก็พยายามที่จะคีปเขาไว้เนาะ ในฐานะของความเป็นเพื่อน ยังมีความเข้าใจอยู่ณตรงนี้ ยังไม่ได้หายไปไหน แต่ความเจ็บทวีคูณที่มันมากขึ้นเหมือนคุณไปรับรู้หรือเปล่าคะ ว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเรื่องเพิ่มมา หรือไม่มีในเรื่องของรักสามเศร้ารักสามคนเข้ามานานแล้ว แต่คุณก็เพิ่งจะรู้สึกว่า อ่า ครั้งนี้มันเป็นปัญหา หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ การแสดงออกของเขามันน้อยลง เอ้ย คุณ คุณเหมือนเด็กเลยอ่ะ พิจิก คุณเริ่มงองแง กิฟว่าคุณงองแง คุณจะแสดงอาการงี่เง่าออกมาในเดือนธันวาคมนี้ เก็บอาการนิดนึงนะคะ เก็บอาการนิดนึงนะ เดี๋ยวมันจะแย่ไปใหญ่นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ชาวราศีพิจิก ไพ่ขึ้นเด็กถือดาบมาเหมือนกันเลยนะ เด็กดาบมาเหมือนกันเลยนะคะ ไพ่มาตัวควีนถือถ้วยนะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยวางหรือปลดปลงเลยอะค่ะ กิฟว่าเขาน่าจะชิลๆนะ ชิลๆสบายๆนะคะ อย่าเพิ่งไปกดดันนะ กิฟบอกเลย คนคนนี้ไปได้ง่ายเหมือนกันนะคะ คือเหมือนอยากให้คุณใจเย็นรอเขานิดนึง แต่กิฟว่าคุณเดาออกนะว่าผลลัพธ์หรือว่าคำตอบมันจะออกมาในแนวไหนนะคะ ความรู้สึกของเขาเขายังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับคุณ เขายังมีเรื่องราวที่ต้องคิดชีวิตที่ต้องใช้หรือว่ายังลืมอะไรบางอย่างไม่ได้ ยังคงแบบไม่สามารถที่จะเปิดใจรับคนอื่นเข้ามานะคะ สิบดาบยังเป็นในเรื่องของความรักกับคนเก่าๆเนาะ ความทรงจำเนาะ คิดว่าเขาน่าจะติดค้างในเรื่องนี้นะ หรือไม่บางทีไพ่อาจจะสลับฝั่งก็ได้ เขาอาจจะพร้อมแต่คุณไม่ได้พร้อมเลยนะคะ การ take action ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Empress The Lovers นะคะ เจ็ดดาบ ระมัดระวังการทำอะไรลับหลังนะ หรือไม่อาจจะเป็นรักซ้อนเข้ามาค่อนข้างรุนแรงนะคะ ดึงคนเก่าๆกลับมาได้นะคะเนี่ยคู่ของคุณนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะพิจิก คิดว่าช่วงนี้เขาก็เสน่ห์แรงนะ เสน่ห์ชุมอะเราสัมผัสได้เลยแหละว่าคนคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ถามว่าเขาจะแสดงออกยังไง กิฟว่า เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะ เขาเป็นคนตรงไปตรงมา หรืออาจจะมาสารภาพบอกกับคุณเองก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้เขามี choice มี option หรือมีใครกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไง ธันวาคมนี้คุณรู้แน่นอนนะคะ เอาคำกำลังใจมาค่ะ เอาคำกำลังใจ สี่ดาบ ไพ่บอกนิ่งๆนะ ดูสถานการณ์นะคะ แล้วก็ไม่พ้นรักสามเศร้าจริงๆเนาะ ก็ สถานะก็ยังไม่ชัดเจน รักสามเศร้าก็แทรกเข้ามา ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกเนาะ ไพ่อยากจะบอกให้เราได้ปล่อยวางนะคะ แล้วก็นิ่งนะ นิ่งเป็นดีที่สุดนะ เพื่อให้เขาอ่านเราไม่ออกด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อในเวของคนโสดกันนะ คนโสดราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เด่นมาก รักออนไลน์นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะ ซึ่งมีในเรื่องของรักออนไลน์นะคะ เข้ามานะ คนคนนี้ที่คุณไปดิวอยู่ด้วยนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าสม่ำเสมอกับคุณดีนะคะ คุณมีตัวเลือกทางเลือก option เพิ่มแน่นอนนะคะ จะมีทั้งคนที่อายุเท่าเท่ากันนะคะ แล้วก็น้อยกว่าด้วย The Magician จะเป็นชาวต่างชาติได้ คนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของอาชีพเฉพาะทางได้เช่นเดียวกันเนาะ เด่นไปในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ เป็นล่ามนักแปลได้หมดเลย คุณพยายามที่จะเปิดใจนะ คิดว่า แต่ประสบการณ์ก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบโอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ไม่อยากรีบร้อนในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เลยนะคะ คุณพยายามที่จะทำตัวให้ยุ่งๆนะ ไม่ค่อยอยากที่จะ เปิดใจสักเท่าไหร่ หรือว่า อ่า เสียเวลาในเรื่องของการปัดแอปนะคะ <laughs> ไพ่เด่นเกี่ยวเรื่องของรักออนไลน์อะ รักที่จะเข้ามาหาคุณจะเป็นรักออนไลน์นะคะ และรักที่เข้ามาหาคุณจากทางออนไลน์เขาดีกับคุณไหมคะ The Fool เริ่มต้นได้ เริ่มต้นใหม่ เคลียร์ได้ อุ๊ย ดีนะ ดีนะ เออ ดีนะคะ ไพ่ขึ้นในเวของหนึ่งคือความสมหวัง ความสุขสมหวัง ความมั่นคง ความรู้สึกที่ดีที่ถูกหยิบยื่นมาให้ ความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ การได้ผ่อนคลาย การได้เปิดใจ ได้พบคนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆด้วยนะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่จะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาลนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ถามว่าได้คบกับคนคนนี้ไหม คนคนนี้เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า ถามว่าจริงใจไหม เขาก็ค่อนข้างมีปัญหาส่วนตัวเหมือนกัน จริงใจไหมก็ไม่ได้เต็มร้อย เพราะบางทีการที่เขาเข้าหาคุณก็อาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือคุณมี option เนาะ คุณมี connection คุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คือก็น่าดึงดูดก็น่าสนใจ แต่ถามว่าจริงจังขนาดที่จะคบไหม กิ๊บอยากให้ดูคนนี้นาน ๆ นะ คนคนนี้มีอะไรในใจเยอะ แล้วก็มีเรื่องบางอย่างที่บางทีเขาก็ไม่ได้บอกกับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ แต่กิฟคิดว่าคนคนนี้ไม่ยากนะ ไม่ยากที่คุณจะลองศึกษาหรือว่าลองเปิดใจเนาะ แล้วถ้าคนใหม่ๆดีไหม คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆหรือเปล่าคะ ชาวราศีพิจิก ไอ้คนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณที่เริ่มมาทำดีกับคุณ หรือว่าเริ่มที่จะมาให้ความสนใจในตัวคุณเนาะ และถ้าเป็นคนเก่าที่อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ กิฟอยากรู้มากเลยว่าเขามาดีไหมโหยมาเต็มมากคนเก่าของคุณนะคะ มาด้วยแรงปรารถนาความรู้สึกที่คิดถึงเนาะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อยู่ในธาตุดินได้นะคะ มังกรพฤษภกัน สองไม้เท้าอยู่ไกลนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่ส่งข้อความนะ เมสเสจมานะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคุณต้องหวั่นไหวไปกับคนเก่า คุณรู้สึกกับคนเก่าอยู่เยอะพอสมควร แต่ถามว่าให้ตัวเองกลับไปณจุดจุดนั้นเลยไหม ไม่ค่ะ คุณ คุณพยายามที่จะ move on แต่บางทีใจเสี้ยวของคุณก็ยังรู้สึกผูกพันเนาะ มันมีในเรื่องของความผูกพัน ความหวงแหน สิ่งต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะตามลำดับ เดือนนี้วุ่นวายนะพิจิก คนใหม่คนเก่าแบบตาลปัตรแบบยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเลย แต่ถามว่าคุณจะเคลียร์อะไรใดๆได้ไหมนะคะ คุณจะจัดการกับเหตุการณ์ยังไง ไม่จัดการเลยค่ะ ใครอยู่ก็อยู่ ใครไปก็ไป ใครจะทำอะไรก็เชิญ <laughs> เพราะคุณอาจจะระเบิดตัวเองนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นได้เหมือนกัน ให้ระมัดระวังความรู้สึกดีๆเนาะ คนเก่าที่กลับมาก็ดีดี คนใหม่ที่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนเป็นอะไรที่ก็ยังตัดไม่ลง ก็ขอให้คุณโชคดีกับการเลือกนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวกิ๊บไปก่อนจบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ